อ่าแต่มาดูนะครับ ADV ตัวนี้หน่อยหนึ่งห้าศูนย์ ทำไมบิดถึงสะดุดครับ อ่ะตาให้ให้ดู
เบิ้ลเลยป่ะ
อ่านี่ครับเบิ้ลเลยครับ อ่าเบิ้ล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 สุด พอบิดสุดแล้วมันสะดุดใช่ป่ะ
ใช่ พี่เกดต้องเอากล่องนั้นมาเสียบ
อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูครับว่าเป็นที่อะไรครับ เข้าดีครับวินิจฉัยเครื่องยนต์ กดลงทำไมกดโอเค กดอีกทีนึง กด Honda
ไปที่ พี ซี เอ็กซ์
ห้าสิบอ่า อ่า ผมรู้แล้วครับเป็นไรครับ อ่าเข้าแสดงผลเลยครับ อ่า เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับสังเกตตรง ตำแหน่งเดินลิ้นเร่งนะครับลองบิดครับค่อยๆบิด อ่าเห็นไหมครับเห็นอะไรไหมครับอ่าปล่อยก่อนปล่อย ปกติมันต้องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค้างแต่นี่ขึ้นแล้วลงนะครับอ่าลองดูครับเอาใหม่ครับ หกสิบแล้วก็ลงมาอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับอ่าเดี๋ยวทำการเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับอ่า ดูตรงนี้นะครับตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับ อ่าบิด ค่อยๆบิดขึ้นไปครับ อ่านี่ค้างแล้วนะครับไม่ลงนะครับหายแล้วนะครับ ใครเป็น เดี๋ยวเจออาการแบบนี้นะครับบิดแล้วสะดุดบิดแล้วหัวทิ่มอะครับ ให้เปลี่ยน แมปเซนเซอร์นะครับไหนไปไหนละ ให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับเนี่ยนี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ใครเห็นคลิปนี้มีแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ